เออตกลาวาไปดังตุ๊บเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมประตูมันซ้อนกันวะ
ลาวาไปดังตุ๊บ
เนี่ยประตูแม่งซ้อนกันสองบานเฮียเค อ๋อโอเค ประตูแม่งซ้อนกันสองบานกูจะบ้า ทำไมอนิเมะวิ่งไวจังวะ ดูดิวิ่งไปนู่นแล้วอะ ตัวกูยังวิ่งไม่ไวเลยอะทำไมวิ่งไวจังวะ อ้าวแล้วน้องหายไปแล้ว ว้าประตูไปแล้วเหรอ อ้าว อ๋อโอเค นี่คือทางลงเหรอ อ๋อโอเค โอ้ยตายนั่นน่ะ
ไม่ดู ดูไปแล้วเหรอ
เฮ้ยอือหือเกือบตาย
บอกเมื่อคืน เรื่องที่บอก เอาดู ไม่ดู
ดูแล้ว
ลงมาได้ไงวะ ทำไมทางจะไปมังกรมันลึกลับขนาดนี้วะเนี่ย อ๋อโอเค ไป ได้เวลาแล้ว
มีเหล็ก ไม่ใช่สิ เพชร แอบซ่อนอยู่ ตรงนี้ ซ่อนไม่เนียน
เฮ้ย โอเค ถูกฆ่าโดย Enderman มา วาร์ปมาใหม่ น้อง เหลืออีกอันนึง เฮ้ยเฮียเอาไง เอาไง เอาไง อยากได้ลมหายใจมันอะ
เออลืมถามลืมไม่ถามไอ้น้องคนนั้นว่าไปด้วยไหม ไอ้น้องไอ้
อุ๊ย อู้อู้ใครตีกู ใครยิงกู สวย ไหนไข่อะ ไข่อะ ไข่อะ ไข่อยู่ไหนอะ โอเค ไอ้
ขี้เกียจลงแล้วของอิ่ม
ไปไหนอะ ทำไมอะ
อ๋อโอ้โห
โดน
โอเค มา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 ไปล่อมันก่อน
อ๋อมองเห็นกลางคืนเหรอ
เออแจ๋วว่ะเจมี่
แต่ตอนมัน แต่ตอนมันมาก็มืดอยู่ดีนะ
เออว่ะ
พี่ทำอะไร พี่ทำอะไรครับ
พี่กำลังล่อวอร์เดน
คนครับ
เอามันมาเอามันมารูนี้แล้วป๊าป๊าป๊าตาป๊าต้องไม่ใช่คนล่อป๊าต้องยืนตำแหน่งที่เดิมเอ้ยตัวเองตัวเองต้องไปยืนตำแหน่งที่มันสามารถเอาธนูตัวเองอะยิงมันในรูนี้ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
แทนป๊า
ใช่
เฮ้ยเอามันเกิดทำไม
เพราะว่ารอบที่แล้วป๊าเป็นคนยิงอยู่ข้างบน
ตอนนี้พี่ไม่มีธนูอะพี่มีแต่ดาบ
ตัวเองต้องไปหา ตัวเองต้องไปหาตำแหน่งที่มันเนี่ย
ยิงได้
เล็งลงมารูนี้ได้อะ เล็งลงมารูนี้ได้อะ
ล่อมันมา ล่อมันมา
เนี่ยเอามันมาเนี่ยแล้วก็มีคนหนึ่งยืนอยู่ข้างบนอ่ะมันจะได้นะเอาจริงๆอ่ะ
สงสงสัย
ได้แน่นอนแผนเนี้ยใช้กี่ทีก็ได้ผล ใช่ปะป๊า
แต่เจมี่จะไม่รอดนะ ชิบหายมันมืดอะโด
พี่ดาไปนอน
มันมืด
มันมืด
พี่ยังหาทางไปอยู่เลยเนี่ย พี่จำได้ว่าพี่วางไฟไว้
กูหลบ
เดี๋ยวนะ
หลบหลบหลังลาวาละลาก่อน
พี่ไม่เห็นชื่อโดอ่ะ
อยู่ตรงหน้าเลยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
นี่ไง
โดโดมาแล้วโดมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กระโดดเรียกมันก่อนกระโดดเรียกมันก่อน
เฮ้ย กลับเหรอจริงปะเนี่ย
มึงเออว่ะมันกลับป้า
มาดิมาดิมาดิมาแล้วมาแล้วมาโดมาแล้วมาแล้วมาแล้วรอมาแล้วรอมาแล้วรอมาแล้ว
เอามันลงมาไม่มันต้องมีธนูมันต้องมีมือธนูด้วยโดคนเดียวไม่ได้
โอ้ยเหี้ย
ครับแต่ตรงไหนวะ
เอ่อ
มายัง
ปัง
ป้าจะพูดว่าป้าแตกบนรูโดไม่ใช่
ปามาหา
เฮ้ย
ป้าแตก
มามันมาถึงนี้แล้วมันมาถึงหนูแล้วจริง
ใช่ใช่ใช่กำลังไปกำลังไป เชี่ยโดอยู่ไหนวะเนี่ย
มาถึงหนูแล้ว มาถึงหนูแล้ว
แถวนี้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 
มาถึงหนูแล้วเนี่ยมันต้องมีมือธนูมันต้องมีมือธนูคนนึง ต้องมีมือธนูอ่ะตายป้าเพราะว่าโดฟามาไปประมาณหมื่นกว่าทีเมื่อกี้
อุ้ยกูทำแบบเล่นเก่ง
เหลือกี่คนในนี้
ชิบหายแล้ว
โดลืมไอ้นี่โดลืมโดลืมนอนเตียงเมื่อกี้
ถ้ามันตามจริงจังครับ
ป้าดูตก
ถ้ามันตามมันตามมา
เมื่อกี้ถ้ามันมีมือธนูนะบอกแล้วมา
เออมันต้องมีมันต้องมีธนูที่แรงเว้ยเฮ้ยตายโด
มันต้องบอกแล้ว
ป้ายิงตายแล้ว
ใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
บอกแล้วว่าโดฟามันไปเยอะแล้ว
เย้ตายแล้วตัวหนึ่ง
เอาลูกเอาลูกไปทีลูกจะไปอยู่รูเดิม
ได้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 เจมี่อะ
อยู่เนี่ย
มาพี่ตายไป
บอกมันต้องมีมือธนูแป๊บเดียวตาย
จะบอกว่ายากลางคืนช่วยไม่ได้นะจริงๆ
ใช่มันมืด
ผมว่า
แต่ตอนที่มันอยู่ใกล้ผมอ่ะ
อะไรไม่รอด
ผมเห็นมันชัดเจนเลยนะ
ไปได้ตัวนี้มานี่
ผมว่าไม่รอดไหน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  โอเคโอเค
เย่เย่เย่เฮ้ยเห็นป่ะ
เนี่ยต้องเอามันลงรูเนี้ย
เฮ้ยเขาฆ่ากันได้หมี
แล้วก็ไม่แล้วก็มีแล้วก็ต้องมีคนหนึ่งที่รอยิงมันอยู่ข้างบนน่ะธนูแรงอ่ะ
ใช่ใช่ เจมี่ไปล่อใช่ไหม
เจมมาของเจมธนูไม่แรงเหรอ
ไม่ไม่
ถ้าตัว
เจเจมี่ธนูอะไรบ้าง
ถ้าตัวเองจะไปล่อตัวเองเอาธนูให้ป๊า
ธนูมีอะไรบ้างของเจมี่อ่ะ
ล่ออะ
มี อ่าเปลวไฟ
อ่า
พลังยิงสี่ยิงกระเด็นสองไม่จำกัดหนึ่ง
เออเออแรงกว่า
เอ้า
อืม
วอร์
ถ้าอย่างนั้นพี่จะล่อมันลงรูแล้วพี่จะตายในรูนี้
วอร์เดนโดนลาวาไม่ตายเหรอ
ใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวพี่ไปเกิดมาแล้วพี่ก็จะมายิงมันข้างหลังโอเคป่ะไป
แล้วเด้อ
ลุย
ป๊าไปไปรอยิงมันก่อนป๊าจะตายในรูนี้เหรอ
ใช่ปะ <laughs> ใช่ตายในรูนี้ <laughs> เยี่ยม
ใครแล้วใครแล้วสรุปใครล่ออ่ะ
ป้าล่อป้าตายเจมี่ยิงเจมี่รอยิง
โอเคได้สรุปแล้ว ป๊าไม่ได้ตายเพราะวอลเลนหรอกตายเพราะเจมยิง
<laughs> ไอเชี่ยเอ้ยมีมีบางอย่างที่ตื่นเต้นกว่า Warden อีกอะ
อะไรอ่ะ
ปวดขี้
ถ่าน มันดูเขาถ่าน
โดมาแล้วโด
มามาวิ่งมา ตัวล่อกู
โดมาแล้ว
<laughs>
โด
มาดิ
ไปไหนแล้ววะ
มาดิ
มาแล้วมันเดินช้ามันเดินช้า
มาเรื่อยๆ
เอา
มาแล้วโดมาแล้วมาแล้วโด
มาตรงมาป้าตรงมา โดกระโดดเรียกเลย มามันมา
อีดอกลำแสงมึงไกลเหลือ
เอามันมา
เองกระโดดล่อมันหน่อย
เกิน
มัน
กระโดดแล้วอุ้ยมาแล้วที่รัก อย่าเพิ่งยิงให้มันลงมาก่อน
ยัง
ลงมาดิลงมาดิ
ลงแล้ว
ลงมาแล้วที่รักยิงมัน
มาลงรูยัง
ลงรูแล้วลงรูแล้ว
ยิงมัน
มัน ยิงมัน ยิงมัน มันจะตายแล้ว
มันตายแล้ว วู้ฮู
<laughs>
้ สองตัวแล้วเว้ยอ้าว อะไรวะน่ะ
คิดว่าวาเดนพี่ผมใช่
วอร์เดนบ้าอะไร ม่วงอีขนาดนี้
มองอี
โอ้ยโดปาต้องเอาโดไปไอ้นี่ก่อนวะไปเกิดเตียงตรงนู้น
ล่าวอร์เดนแบบตึงๆ ไหนวะไอ้เหี้ย
เนี่ยมันต้องมีคนล่ออีกคนนึงแล้วเจมมี่ยิงแล้วป้าลงมาป้าป้าไปยิงก็ได้ให้เจมลงมาฟันกับหนูข้างล่าง
ได้ได้ได้
สองคนเพราะว่าตายเร็วกว่า
ฟันสองคนน่ะตายไวป้าแป๊บเดียว
ใช่ใช่แต่ว่าป้ายังไม่เห็นตัวมันมาตอนนี้
คนล่อมาอีกคนนึง
ตัวเองกดทางเขา
ทางอะไรอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
ไม่ได้
ไม่ใช่คนละฝั่งคนละฝั่งได้ไหม
ได้
เออต้องคนละฝั่งดีกว่า
ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่เหมือนถ้ามันกี่ร้องมันจะทางเขา
ไม่ถ้าถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่นี่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ลงว่า
มา โด
มันจะมันจะตัววอร์เดนมันจะลงมาไม่ได้อ่ะตัวมันใหญ่ไง
โดมาเซตเตียง
ฝั่งนี้ โอเค ตั้งแล้วโอเค
ไป
รูไหนอะปะ
นี่รูนี้ลงมาปุ๊บใช่ป่ะ แล้วก็วิ่งมา
รูเราอะ
อ่า ใส่ปีก
ใส่ปีกใส่ปีก
แล้วก็ แล้วก็บิน เว้ย
แล้วก็บิน
ลงมาเลย อ่าสวย
ไหนอะ
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้
ไหนวะ
นั่นไงรูอ่ะ
อ๋อ โอเค
โอเคเดี๋ยวป้าไปล่อก่อน
ตัวเองเขาตีมันจะ
ไปล่อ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 
ฮะ
นี่
ตีได้ตีได้
นี่ คนละทางเลย
แต่ว่าจะต้องมันมันจะไม่ไอ้นี่ดิเดี๋ยวนะต้องขุดให้มันลงมา
ยิง
มันก็ลงพอดีเบอร์ เมื่อกี้
ตรงรูเนี้ยนะ
ยิง
แค่นี้นะลงได้เหรอ
เพื่อให้มีเสียง
เองต้อง แยกออกมานะอันนี้มันเป็นตัว
ไม่ก็ได้
อันนี้ไหม
อยู่ไหนวะ
ไม่เป็น
ไม่มันจะมาอยู่ตรงนี้อยู่ดีเพราะคนอยู่ตรงนี้
อันนี้ไหม
อะไรอะ
มีอาตีเบา
ใส่มันเหรอ
มันจะโดนเราด้วย
เออเอาฝั่งนี้ดีกว่า
เจมี่พี่ว่าต้องเปลี่ยนหลุมวะ
ทำไม
หลุมนั้นมันไกลเกินที่ว่าเกินกว่าที่มันจะแบบลากไปอ่ะมันจะอยู่แค่บริเวณเนี้ยบริเวณรังมันอ่ะ
ใช่ไหมงั้นเราก็ต้องไปขุดหลุมใหม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ว่าเอาหลุมตรงนี้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้พี่อยู่เนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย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 หลุมประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยขุดลงไปได้ปะ
โอเคได้
ไม่รอบนี้
เรากำลังเตรียมการทำจุดสังหารวอร์เดนกันอยู่นะครับ มันอยู่มามาวิ่งมาวิ่งมาเหี้ยหลุมเสร็จยังวะหลุมยังไม่เสร็จ <laughs> วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ทำไมอะเป็นปู เฮ้ย
มันลงมาไม่ได้ทีเนี้ย
เหมือนมันบั๊กเลยอ่ะ มันบั๊กกระบะแล้ว
โหเสียงไมค์ตัดไปเลย
ว้าโอ้โหเหี้ยยิงตะกูกระเด้งเลย ยิงซะกูกระเด้งเลยอ่ะ
มาแล้ว ใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่บนหลุมอยู่บนหลุมอยู่บนหลุม
เฮ้ยนี่ไง
เอามีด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 หาย
นี่ไง นี่ไง เตงฟัน ฟันมัน ตามฟันมัน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิง
ตายดิครับรออะไรอ่ะ
เรื่องแม่
<chuckles>
เย
ตุ๊กตาทองมา
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอ้ยู่ตายแก้ว
ตัวที่สามละ
ตายแก้ว
พลังสามัคคี
อะไรนะเอาตุ๊กตาทองมาด้วยเลย
มาอีกแล้วเหรอ ได้กล่องปะ
เอาขวด
เฮ้ยพี่ขอกล่องมั้งดิกล่องมันที่ drop มาจากตัวมันอะ
อันนี้เหรอเราเรื่องนี้เหรอ
ใช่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 
รอมันหลงรูเหรอ
ใช่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเจมี่มาอีกแล้ว
ฟังลงลงเอาเลย
เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไปให้ป๊าก็แล้วกันเนาะ
เฮ้ยเขาบอกโปรว่ะ
มันเกิด
ไม่ได้โปร มันคือจุดสังหารนะตรงเนี้ย
เอาอยู่ <chuckles> โอ
ไปแล้ว
โอ player อ๋อ
เพเยอร์
อ๋อ ตกใจไงเราโปรจริงด้วยไง
เออใช่
ไอเราก็ไอเราก็ร้อนตัวไวซะด้วยดิ
เออ
ไอเราโปรจริงด้วยไงตัดบัตรเนี่ยเก้าดอลเนี่ย
อุ้ย มาแล้ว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  โอ้โห เชี่ยเอ้ย
อยู่ออกจากเกมเลยเหรออยู่
ก็โยนดาบ
เดี๋ยวต้องปิดตรงนี้เพื่อให้ตัวเองเดินออกมาได้แล้วมันจะเข้าไปหาตัวเองไม่ได้
โดดโดดโดดรอบ
เสียงมันเหมือนแบบครืดอุ้ยเหี้ยโอ้โหมันจะฟันอยู่แล้วเมื่อกี้
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอเค ตาย
โอ้โหฟันน้องเขา ท่าน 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 ท่านโอ้โห
นี่ไง
มือธนูกูไม่ยิงเหรอเมื่อกี้
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
อ๋อ ยิงอยู่เหรอ
เย้ ตัวที่สี่ไปแล้
ตายแล้วเหรอ โว้
ววู้ฮู้มือธนูก็ยิงไม่ยั้งอะครับน้องๆ
เย้
ไปเราไปหาเพชรกันดีกว่าในถ้ำนี้แหละสำรวจครบยัง
เย้
เอ้ยพี่จะเอาพี่จะเอาอันนี้พี่จะเอา
มาก่อนนะ ยิงทะลุ
มายังวะ เหี้ยโอ้โหมันไม่กล้าเกิด
ยิงอยู่ยิงอยู่
มันไม่กล้าเกิดหรอก ตัวเล่นเกิดจนแหลกไปหมดเลยกูอะ
อะไร
พี่สองคน ตาย รอบนี้เราไม่ได้ตั้งตัวไง
มันไม่กล้าเกิด
มันไม่กล้าเกิดหรอก
แบบเดียวแหละ
แล้วพ่อกูพาเดินบ้าเลยอ่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้แม่เย็ด บินมาลงลาวาตายอีกกู
มาดิ มาดิมึงอะมาดิ มาดิยิงหัวใจแม่งเลยมาดิ เอ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เราเราไปหาหาเพชรหาเพิร์กันเถอะ
อะไรวะ นี่ไงเดี๋ยวตัวนี้ตายก็ไปหาเพชรกันดีกว่า แต่หาในถ้ำนี้แหละน่าจะได้อยู่เพราะว่ายังไม่เคย
ได้ ใช่
<laughs> ไม่เกิดแต่พี่กรีดเต็มที่เลย <laughs> เฮ้ยพี่ไม่กรีดนะพี่เคยกรีดด้วยหรอ พี่ไม่เคยกรีดนะ
อี
เฮ้ยมา มาแล้วรู้อยู่ไหนวะ ลงรู้ ลงรู้
แป๊บนึงโดพี่เดี๋ยวป้าล่อไป โอ้โหเชี่ยไม่มี
ไม่เจออะ
อือหือกูแทบตาย
รู้ไม่เจอ
รู้อยู่ไหนวะ
หารูไม่เจอว่ะ รูอยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่รู้อยู่นี่
ไหน
ตรงอนิเมะตรงพี่เออเออเออตรงยูนะ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยทำไมมันเกี้ยวกาดกว่าเดิมวะ โดเปาว่ามันไม่ธรรมดาแล้วตัวนี้ ตัวที่ห้าเนี่ย โอ้ยเฮียมาสองตัว
ใช่เหรอ ลงมาเร็ว โดดเรียกโดดเรียก
เชี่ยมาสองตัวติดกัน
เฮ้ยมาแล้ว ตาย
<laughs>
ทีเดียวเออ ตายตัวหนึ่งอีแม่ยก
โดตายยัง
ตัวตายตัวตายมันมาสองตัวแต่ว่าตัวแรกตายแล้วเหลืออีกตัวนึง
ตายบ้านอนิเมะอนิเมะถูกวอร์เดนฆ่า
อืม
ไอ้ย่าโหดกว่าเดิมเหรอวะ
ไม่มันมาสองตัวไง ไหนวะ
ว้ายมันมาแล้วโดมันมาแล้ว มันลงรู้เอามันลงรู้เอามันลงรู้เอามันลงรู้
หารูไม่เจอ เฮ้ยสวยตา
ตาย
ย
พอไปหาเพชรกันดีกว่าห้าตัวละหกตัวดิ วู้
ผ้ามันน่าจะได้อะไรมั่งเนาะไม่ได้